สวัสดีครับ AISPLAY นะครับ ขอพาท่านผู้ชมมาชมศึกฟุตบอล M150 Championship นะครับฤดูกาล 2021 ถึง 2022 นะครับ วันนี้พาไปที่สนามการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดอุดรธานีนะครับ ชมเกมระหว่างอุดรธานี FC ทีมอันดับ 7 นะครับ พบกับราชนาวี FC นะครับ ผู้ตัดสินอารกรคนไวให้สัญญาเริ่มเกมนะครับ เป็นราชนาวีในชุดขาวทั้งชุดนะครับ จะบุกจากขวาไปซ้ายได้ออกสตาร์ทเกมก่อนนะครับ ขวาของชยธรเปิดบอลโค้งตรงนี้เข้ามือสอนนารายณ์จำรู้รายครับผู้ตัดสินให้สัญญาแล้วครับสายตรงนี้โอ้โหเลือกจริงเลยนะครับ <laughs> ไม่ตรงกรอบนะครับโอ้สอนอะไรจำรู้รายต้องเช็คระยะนิดนึงครับ
ลูกโค้งเกือบมุดนะครับ
ฟรีคิกระยะอาจจะไกลไปหน่อยนะครับแต่ว่าเดี๋ยวดูทีเด็ดของอิมชังยุนนะครับ ขวาตรงนี้วางมาให้เพื่อนได้เติมแต่ว่าไม่ผ่านสกิ เกมจะสวนครับ เป่าเปลี่ยนมาให้กับสิริชัย โอ้โหโดนกับสอนอะไรแล้วผู้สินให้เกมไหลต่อด้วยบอลออกไปขวาครับดุลซิมี่โยกแล้วครับผู้สาประตูไม่อยู่สอนอะไรไม่อยู่สิริชัยแต่งเข้าซ้ายลองซัดดูโอ้โหบอลไปโดนหน้าอกเต็มๆเลยครับ
ดีครับบอลมันฉลับออกหลังไปไม่ตรงกรอบครับจังหวะฉลับสอนดารายครับ
โอกาสสันติภาพเลือกขวาตรงนี้ปัดออกไปได้เป็นเตะมุมครับราชนาวี
เดี๋ยวครับโอ้โหเดี๋ยวบอลตกพอดีครับโอ้โห ปั่นด้วยขวานะแม่ครับกำแพงไปครับ
เกมสวนครับโดยอิมชังยุนครับ อิมชังยุนของอุดรโยกแล้วครับโยกเข้าในอองกองมันคืนให้กับคิมชังยุนอิมชังยุนมองแล้วครับบอกแล้วซัดตรงนี้เป็น super save ของตนิทวีกุลเลยครับโอ้โหเหนียวด้วยขวาเลยครับลูกนี้
เนี่ยครับมีกิตติพงศ์รออยู่แต่ไม่ให้ครับเลือกยิงเองครับดาวเตะชาวเกาหลีครับโอ้โหลูกนี้
สันติภาพ มาถึงวรุเชษฐ์โดนจิ้มไม่ฟาวด้วยครับตรงนี้มีพื้นที่มีโอกาสลองกดดูโอ้โหบอลไปชนเสาครับเกือบขึ้นนำครับลูกยิงของออกกองมันครับ
นี่ครับดูภาพช้านะโอ้โหนฤทธิ์นั้นใช้สายตาป้องกันเลยครับลูกยิงของกองมันครับแต่มันก็ยังมีเสาช่วยไว้ครับ
บอลสั้นๆครับ กิติพงศ์ เลือกตัดเข้าในครับ อินชังยุนนะครับเคาะตรงนี้มาถึงออกกองมันขวาเปิดไปเสาสองอันโดสู้เรียบร้อยครับ1-0ครับขึ้นนำแล้วครับในนาทีสุดท้ายของครึ่งเวลาแรกครับ
เสียบใต้คานไปเลยครับหมดสิทธิ์รับครับนฤทธิ์ทวีกุล
บ่งย้อนสอนนะครับตอนนี้จะไปอีกทางหนึ่งครับดูครับย้อนตรงนี้เนี่ยสวยมากนะครับแล้วบอลเสียบสามเหลี่ยมเลยครับ เป็นประตูที่9ของอาโนซูเลยครับ ชยธรเปิดไม่ดีเท่าไหร่บอลตกพื้นไปติดอิมชังยูแล้วผู้ตัดสินก็เป่านกหวีดจบครึ่งเวลาแรกเลยครับเป็นอุดรธานี FC ครับนำราชนาวี 1-0 นะครับ
เดี๋ยวครับ
ผู้ตัดสินให้สัญญาเริ่มเกมครับในครึ่งเวลาหลังเลยครับ โรซูเล่นเกมสวนกลับเร็วครับทางหน้ามีกิติพงษ์เลือกยิง <laughs> ข้ามคานออกไปครับ
ขึ้นมาแล้วก็ ไม่ยิงนะครับโอ้โหจังหวะนี้
ยิงยัดเลยครับลำพลเอามาเข้าทางของออกของบัลลองซัดลูกนี้แล้ว <laughs> เบาไปหน่อยแล้วโดนบล็อกไปด้วยครับ เล่นแล้วครับนฤทวีกุล ถึงบอลยาวๆเป้าหมายคือโดโรซิมี่ถึงด้วยครับ โดโรซิมี่ one man show หรือเปล่าแต่ว่าลูกนี้บอลย้อยต้องปัดทิ้งออกไปเหมือนกันสอนอะไร
เป็นมือหนึ่งครับก็ย้ายออกจากทีมไปก็เป็นทางด้านสนนารายณ์นี่ก็ขึ้นมาครับรับหน้าที่มือหนึ่งแทนนะครับให้อุดรธานี
อิ่มช่างยุนชิงบอลได้ครับตรงนี้ ได้บอลด้วยครับแล้วไปขวา ของมันมีโอกาสได้ซัดไม่ติดเซฟของนฤทวีกุลครับโอ้โหกดไปที่เสาแรกครับแต่ว่านฤทธิ์อ่านได้ดีครับ
ลิมชังยุน ขยันนะครับตามไปปั๊มบอลแล้วได้ด้วยนะครับ เนี่ยครับแล้วก็จ่ายให้ทางด้านออกกองมันครับกดด้วยขวาครับโอ้โห พยายามจะเน้นแล้วนะครับ อองกองมันครับแต่ ไม่ผ่านมือนฤทธิ์ครับ
สิริชัยขึงบอลแล้วออกซ้ายกับอัจฉริยะ เปิดเข้ามาด้านในตรงนี้ครับ สิริมงคลคืนบอล ดูลูซิมี่ สุไฮมี่ <laughs> ข้ามคานออกไปครับ
บอลมาถึงดูโรซินมี่นี่แตะให้ซูไฮมี่ครับ มีทางด้านชัดชัยมันมายืนดักไว้อยู่ให้ยิงยากด้วยครับ
อิมชังยุนครับข้างหน้ามีอองกองมันมาเองครับติดเครื่องแล้วอิมชังยุนอองกองมันเหลียงลายตรงนี้แล้วถึงอองกองมันโอ้โห ไปได้ประตูที่2ครับลูกนี้เนี่ยบอลมันปิ้นไปเข้าทางของนฤทวีกุลนะครับ
เลี้ยงลายมาแล้วก็ บอกให้จ่ายมาแล้วก็จ่ายนี่ครับแตะเนี่ยครับมันแตะยาวแล้วก็ตามไปยิงได้จริงนะครับแต่มันเบาครับ ดูครับรีบยิงเลยมีผู้เล่นของทางด้าน ราชนาวีนั้นตามมา สกัดไว้นะครับ นี่ครับ ก็หมดเวลาการแข่งขันนะครับเป็นว่าอุดรธานีครับ ชนะทางด้านราชนาวีไป1-0ครับ
หมดเวลาแล้วนะครับสำหรับศึกฟุตบอล M150 แชมเปี้ยนชิพในวันนี้นะครับคุณกัญจนัทศรีวิบูลย์นะครับกับผมมนชัยสุโขต้องลาไปก่อนพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ
สวัสดีครับ